ควรใส่ปุ๋ยมันเมื่อไหร่ และถ้าใส่ปุ๋ยมันด้วยเครื่องโรยปุ๋ยและไถกบ มีข้อดีข้อเสียอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
ลงดินนะคะ เราใช้ปุ๋ยผสม อันนี้ที่เทลงไปแล้วสูตร สิบหก แปด แปด นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ นะคะ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าปุ๋ยระเบิดหัวนะคะ อัตราส่วนก็หนึ่งต่อหนึ่งเลยค่ะ เราผสมหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ใส่จะใส่มันตอนอายุสามเดือนครึ่งค่ะ นี่นะคะ ก็คือว่าสามเดือนครึ่งเนี่ยมันเขามีหัวแล้วนะคะ เราก็ใส่ตัวหลังนะคะ ให้เยอะไว้ก่อนนะคะ แต่ก็ไม่อย่าทิ้งตัวหน้านะคะ ตัวหน้าเป็นไนโตรเจน การที่โพแทสเซียมมันจะใช้ได้มันต้องเอาไนโตรเจนนำพาไปด้วยนะคะ นี่เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วมาใส่ถังหยอดนี่นะคะ นี่ถังหยอดปุ๋ยของเรา มีออกด้านซ้ายขวานะคะ มันจะโรยโรยเป็นเส้นๆไปนะคะ นี่ ถังนี่ก็นี่เลยนะคะ ฟักเหลืองแท็กเตอร์เลยค่ะ เบอร์ติดต่ออยู่ตรงนี้เลย นี่นะคะ ตามใจลูกค้ามากเลยค่ะ พอดีตอนแรกเขาทำมาเขา เขาทำแกนตัวเนี้ยมามาเล็ก แต่เราอะอยากได้เอาไปใส่ขี้หมูนะคะ เพราะว่าเราจะประยุกต์ถังปุ๋ยตัวนี้นะคะ เอาใส่ขี้หมูอัดเม็ดกับสารปรับปรุงดินตอน ตอนยกล่องปลูกนะคะ เดี๋ยวดูโปรเจกต์ใหม่ของเราโดยใช้ผานนี่ถังใส่ปุ๋ยนี่นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนแค่ผานด้านหลังเท่านั้น แต่นี่เรามาใส่ปุ๋ยมันค่ะ ไปดูผานหลังผานสี่ <laughs> บางคนก็เรียกผานสี่เพราะมันมีผานอยู่สี่ลูกนี่นะคะ ที่ที่เราทำเองเนาะ ก็ไม่ได้อะไรมากค่าเหล็กก็เก็บเก็บเอาในโรงช่างที่บ้านเราเองนะคะ ก็ซื้อผานมาใส่แค่นี้นะคะ ก็ปุ๋ยข้างหน้านู่นก็จะหว่านหว่านปุ๋ยไปเป็นเส้นนะคะรถวิ่งตามผานก็จะกบปุ๋ยไปด้วยนะคะ ก็การกบปุ๋ยจะช่วยให้ปุ๋ยได้กินนานขึ้นนะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วต้องกบด้วยนะคะ ถ้าไม่กบเนี่ย พอกลางวันโดนแดดกลางคืนเดินความชื้นเนี่ยคุณภาพปุ๋ยมันจะคือได้กินปุ๋ยน้อยลงมันจะกลายเป็นกากปุ๋ยนะคะ ก็คือจะให้ได้เต็มที่เราต้องกบปุ๋ยด้วยนี่นะคะ เตรียมเตรียมปุ๋ยใส่เครื่องหว่านปุ๋ยไปกันนะคะ
ได้เห็นการทำงานของเครื่องโรยปุ๋ยไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาพูดข้อดีข้อเสียของการโรยปุ๋ยเก็บหญ้าด้วยเครื่องทุ่นแรงนะคะ มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวพูดข้อดีก่อนแล้วกันนะคะ ข้อดีเลยคือไม่ต้องจ้างคนงานนะคะ เราใช้เครื่องจักรเป็นเครื่องทุ่นแรงนะคะ แล้วก็ทำงานได้รวดเร็ว ประหยัดเวลา แล้วทำการใส่ปุ๋ยเก็บหญ้าไปพร้อมกันเลย และการให้ปุ๋ยด้วยเครื่องโรยปุ๋ยนี้นะคะ จะให้ปุ๋ยที่สม่ำเสมอ สามารถควบคุมปริมาณปุ๋ยได้นะคะ ก็คืออยู่ที่เราตั้งนะคะ ตั้งเฟืองลดสปีดความเร็วตามที่เราต้องการ และใส่ได้ทั่วถึงนะคะ ปุ๋ยเนี่ยจะได้รับ คือต้นมันเนี่ยจะได้รับปุ๋ยทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของลำต้นเลยนะคะ ก็คือได้ยาวเลย เพราะโดยธรรมชาติแล้วรากของต้นมันจะออกรากรอบตัวนะคะ รากหาอาหารก็สามารถมาหาปุ๋ยหรือรับประทานปุ๋ยได้รอบตัวลำต้นของเขาเลยนะคะ ก็คือจะดีกว่าการที่ขุดหลุมหยอดหน่อยนึงนะคะ ก็คือตรงนี้ แต่นี่ข้อเสียเลยเนี่ยที่ว่าก็คือนี่นะคะ เป็นรากฝอยนะคะ เราจะรบกวนรากฝอยหรือรากหาอาหารเขาคือช่วงสามเดือนครึ่งเนี่ยเขาจะมีเยอะมาก เพราะเขาต้องการที่จะไปสร้างหัวสะสมอาหารเอาไปที่หัวนะคะ แต่ทีเนี้ยร่องเราอ่ะเป็นร่องแบบยกผ่านใช้โรตารี่พรวนดินนะคะ การใช้โรตารี่พรวนดินเนี่ยจะทำให้ดินร่วนซุยมาก แล้วรากจะเดินดีมากเลยนะคะ แล้วก็ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือเวลาเราสาดโคลนนะคะ ถ้าเราสาดโคลนมาไม่ คือถ้าพื้นที่มันเอียงรถเอียงเนี่ยการสาดโคลนก็จะไม่ถึงกลางกลางร่องนะคะเนี่ยรากพวกนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็งอกใหม่ได้มันมีจำนวนมากมายมหาศาลเลยนะคะ เพียงเราให้ปุ๋ยเขาไว้ละกันแล้วเขาก็มามามาทานเองได้นะคะ ทีนี้ก็อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนิดๆสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ที่ใส่ปุ๋ยมันนะคะในร่องมันเนี่ยโดยการขุด โดยการขุดขอให้เราใส่แนวแนวปลายพุ่มไปนะคะเนี่ยค่ะแนวข้างร่องเนี่ยคือพุ่มต้นอยู่ตรงไหนนะคะให้เราใส่แนวนั้นเพราะแนวนั้นเป็นตำแหน่งของรากหาอาหารนะคะที่จะไปเลี้ยงหัวมันส่วนจากต้นมันถึงปลายพุ่มเนี่ยค่ะจากต้นมันไปพุ่มคือมันมีหัวแล้วนะคะแล้วเวลาที่เราจะขุดหลุมใส่ปุ๋ยนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้เครื่องโรยปุ๋ยนะคะให้ขุดเลยปลายพุ่มใบไปนะคะให้ขุดเลยไปพุ่มใบไปเพราะให้ให้ปุ๋ยในตำแหน่งที่รากหาอาหารอยู่เพราะถ้าเราขุดเข้าไปใกล้โคนต้นใกล้โคนต้นของต้นมันนู่นนะคะจะทำให้โดนหัวมันค่ะเพราะมันสามเดือนครึ่งนี้มันจะมีหัวมันเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะบริเวณที่หัวมันอยู่และรากอาหารก็จะอยู่ประมาณปลายใบของต้นมันนะคะแล้วเราค่อยขุดหลุมลงไปค่ะขุดขุดแล้วเราต้องกลบด้วยนะคะเพื่อรักษาคุณภาพของปุ๋ยเอาไว้นะคะเพราะการที่เราใส่ปุ๋ยลงไปที่ดินเนี่ยปุ๋ยมันจะโดนทั้งความร้อนจากแสงแดดตอนกลางวันและโดนความชื้นตอนกลางคืนนะคะจึงทำให้ถ้าเราไม่กลบเนี่ยประสิทธิภาพของปุ๋ยมันจะเกิดมีการระเหิดขึ้นแล้วพืชจะได้กินปุ๋ยแค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะก็คือจะได้กินไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นทริคแนะนำสำหรับเพื่อนๆนิดนึงนะคะค่ะและอีกทริคนึงก็คือว่าเราควรใส่ปุ๋ยมันในช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ วันนะคะคือในสวนในส่วนของเล็กเนี้ยในไร่มันนี้เล็กใส่ปุ๋ยสองครั้งคือครั้งแรกตอนที่มันอายุเดือนครึ่งหรือ สี่สิบห้า วันนะคะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ใส่ตอนอายุ สาม เดือนครึ่งนะคะพยายามอย่าให้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนะคะเพราะรากหาอาหารเขาจะสลัดนะคะจากหัวมันเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือจะไม่มีประโยชน์ถ้าเราใส่ปุ๋ยทางดินนะคะค่ะก็พูดถึงข้อดีข้อเสียกันไปแล้วนะคะทีนี้มาดูเรื่องของต้นทุนบ้างนะคะว่าต้นทุนในการใส่ปุ๋ยด้วยเครื่องโรยปุ๋ยและไถกลบแบบนี้นะคะมีต้นทุนเท่าไหร่นะคะทีนี้อันนี้ที่เราใส่ปุ๋ยเนี่ยมันเป็นช่วงมันอายุสามเดือนครึ่งนะคะนี่สูตรปุ๋ยที่เราใช้นะคะก็เป็นสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะคะหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสูตรระเบิดหัวนะคะผสมรวมกับ สิบหกแปดแปด นะคะอัตราส่วนผสมนะคะหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ พื้นที่ สิบหก ไร่เราใช้ปุ๋ยทั้งหมด แปด ลูกนะคะ ก็แบ่งเป็นอย่างละ สี่ ลูกนะคะ ต้นทุนราคาปุ๋ยณเวลานี้คือเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ปุ๋ย สิบหกแปดแปด ลูกละ แปดร้อยหกสิบ บาทนะคะ แล้วก็ปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกสิบ ราคาลูกละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถือว่าแพงมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับ การทำการเกษตรนะคะ ก็รวมต้นทุนปุ๋ยทั้งหมด แปด ลูกนะคะ เราซื้อปุ๋ยในราคา เก้าพันหกร้อยสี่สิบ บาทค่ะ รายจ่ายเพิ่มเติมจากค่าปุ๋ยนะคะ ก็จะมีค่าน้ำมันรถไถนะคะ ค่าน้ำมันรถไถ สิบหก ไร่เราใช้น้ำมันไปประมาณ สามร้อย บาทนะคะ ก็มีเหลือบ้างนิดหน่อยนะคะ ที่ถังนะ ก็ทดแทนพลังงานจ้างคนงานนะคะ ถ้าเราจ้างคนงานเนี่ย อย่างน้อยเอาแค่คนงาน สี่ คนนะคะ จะใช้เวลาใส่ปุ๋ยพื้นที่ สิบหก ไร่นี้ใช้เวลา หนึ่ง วันนะคะ ค่าจ้างก็จะตกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะค่ะ ก็ดังสโลแกนของไร่เรานะคะ การเกษตรสองคนก็ทำได้นะคะ การเกษตรยุคนี้ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะ เข้ามาช่วยนะคะ เพราะว่าปัญหาแรกของการทำการเกษตรเลยก็คือปัญหาด้านแรงงานนะคะ เพราะฉะนั้นเล็กกับพี่เอสองคนก็เลย ลองคิด ทาง ว่าเราจะหาเครื่องมือทำการเกษตรกันได้อย่างไรนะคะ ก็ จึงเอามานำเสนอเพื่อนๆ หรือถ้ามีทริคดีๆก็จะแนะนำนะคะ
เนื่องจากเราทำการเกษตรกันสองคนนะคะ เราก็เลือกเวลาทำงานได้นะคะ ช่วงที่ไม่ร้อนนะคะ แล้วลืมบอกเพื่อนๆไปว่าแปลงนี้เราไม่ได้ฉีดยาคุมหญ้าหรือยาฆ่าหญ้าเลยนะคะ เก็บหญ้าตอนใส่ปุ๋ยในเวลาเดียวกัน ตอนนี้เก็บไปสองครั้งแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามรับชม ช่อง YouTube Lekky Guide ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ